เอาเลยฮะ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็นักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผม TepLucifer วันนี้เช่นเคยครับ ผมมีวิเคราะห์ดีๆมาฝากทุกท่าน ผิดถูกไปอีกเรื่องครับ แต่ข้อมูลที่นำมาฝากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน วันนี้ผมขอจัด สาม คู่เด็ดมาฝากกันนะครับ ต้องขอขอบคุณสโบสปอร์ตครับ เว็บตรงสโบมั่นคงทางการเงินของแชมป์อันดับหนึ่งของเอเชีย สมัครสมาชิกวันนี้รับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจแอดไลน์ เอส เอส ซี แปดแปดแปด เริ่มที่คู่แรกกันก่อนนะครับ ไปในเบลเยียมดิวิชั่นหนึ่งครับ คู่ระหว่างเชลรัวนะฮะ อันดับที่สองของตารางนะครับ พบกับรอยัลอาร์เวิร์บเนี่ย อันดับที่แปดของตารางครับ คู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอน ห้าทุ่มสิบห้านะฮะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมเนี่ย สี่นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เป็นเชลรัวเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะสองเสมอหนึ่งครับ แพ้หนึ่ง โดยนัดล่าสุดนะครับ ไปเยือนรอยัลอาร์เวิร์บเนี่ยเสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งเชลรัวกันก่อนนะครับ โดย ห้า นัดหลังสุดเนี่ย พวกเขาชนะได้ สาม ครั้งเสมอ สอง ครับ นัดล่าสุดไปเยือนอุดเฮเวอรี่นะครับ สามารถเอาชนะมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม ครับ คราวนี้เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนอย่างรอยัลอัมเวิร์กันบ้างนะครับ โดย ห้า นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ และนัดล่าสุดนะครับ เปิดบ้านและการมาเยือนของคาเก้นนะครับ สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากการวิเคราะห์นะครับในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทางด้านฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลรัวนะครับในช่วง ห้า เกมหลังเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า ห้า นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยและชนะถึง สาม เกมเลยทีเดียว และสถิติที่เล่นในบ้านตัวเองนะครับสองครั้งใน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครอีกด้วยครับส่วนทางด้านทีมเยือน ห้า นัดหลังเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ทรงตัวในระดับหนึ่งครับพอ ห้า เกมหลังเนี่ยเอาชนะไปได้ถึง สอง เกม แต่ถ้าดูจากเกมที่ออกจากบ้านไปเยือนนะครับอย่างรอยัลอาร์เบิร์ตเนี่ยถือว่าทำผลงานไม่ดีเลยครับพอ ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยแพ้หมดและสถิติที่เจอกันก็เป็นทางเชลรัวครับทำผลงานได้ดีกว่านัดนี้ขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองรอลุ้นเชียร์ยิงเกินราคาให้ได้เท่านั้นเองครับฟันธงเชลรัว คู่ที่สองนะครับเราไปในลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างคู่ระหว่างอองเช่ครับอันดับที่ห้าของตารางพบกับบอกโดอันดับที่สิบของตารางครับคู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอนสองทุ่มฮะสี่สี่การพบกันของทั้งสองทีมนะครับเจอกันสี่ครั้งเจ้าบ้านชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดนะครับที่พบกันเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับบอกโดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่งอองเช่นะครับเจ้าบ้านเนี่ยโดยห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับและนัดล่าสุดไปเดินดิชงครับชนะกลับบ้านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติห้านัดหลังสุดของทางบอกโดนะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับน้องนะฮะเสมอไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับจากการวิเคราะห์นะครับในสถานการณ์ตอนนี้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างอองเช่เนี่ยในห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะได้ติดต่อกันถึงสามนัดจากห้านัดล่าสุดครับและแพ้แรนไปแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบอกโดครับต้องบอกว่าผลงานในห้านัดหลังสุดเนี่ยถือว่าไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับเพราะเก็บชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแถมเกมที่ออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ย นะครับถือว่าทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากสถิติออกไปเยือนห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับและต้องมาเจอทีมที่เล่นในบ้านรับเหนียวอย่างอองเช่ดูแล้วนะครับมือเปล่ากลับบ้านอย่างแน่นอนครับบอกโดคู่นี้นะฮะขอเทใจไปที่เจ้าบ้านนะครับอย่างอองเช่มีเฮแน่นอนครับเก็บสามแต้มในบ้านไม่ยากครับฟันธงครับผม คู่ที่สามคู่สุดท้ายนะครับเราขอยกไปในลีกของฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับคู่ระหว่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิครับอันดับที่หนึ่งของตารางพบกับมาริฮามอันดับที่ห้าของตารางครับคู่นี้จะเริ่มแข่งกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านและการมาเยือนของมาริฮามเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของทางฝั่ง เอช เจ เค เฮลซิงกิกันก่อนนะครับโดยห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเจอกับไชน่าโจแอนเนี่ย เอาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของทางฝั่งมาริฮามนะครับ โดยพวกเขาเนี่ยชนะสี่นัดรวดเลยนะครับและแพ้หนึ่งครับ และนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับโรวามิเนมี่ครับเอาชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ จากการวิเคราะห์นะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าทีมเจ้าบ้านอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆครับเพราะห้านัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยเอาชนะได้ถึงสี่นัดเลยนะครับแถมเอาชนะได้ถึงสามนัดรวดเลยทีเดียวและนัดล่าสุดนะครับในบ้านตัวเองก็ต้อนทีมอย่างชนะโจแอนกลับบ้านมือเปล่าไร้แต้มอีกด้วย ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมาริฮามครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันจริงครับ เพราะว่าพวกเขานะครับสามารถเอาชนะได้ถึงสี่นัดจากห้านัดล่าสุดครับมีเพียงแค่เกมเดียวนะครับที่ไปเจอกับ คู พี เอส นะครับแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามามองสถิติการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทีมเยือนอย่าง เอส เจ เค ครับเฮลซิงกิเนี่ยคมอยู่นะครับเพราะสามารถเอาชนะได้สี่ครั้งจากห้าเกมที่เจอกันและเกมที่มาริฮาไปเยือนก็มีแค่เกมเดียวที่ชนะแบบพลิกล็อกครับทำให้เกมนี้ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเจ้าบ้าน เอส เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยดูดีมีภาษีกว่าแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอันดับศักยภาพทีมนะครับโดยรวมยังเหนือกว่านะครับขอฟันธงไปที่เจ้าบ้านอย่างเฮลซิงกินะครับเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้แน่นอนแค่ลุ้นยิงให้ขาดเกินราคาเท่านั้นเองครับฟันธงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่วิเคราะห์สามคู่เด็ดที่นำมาฝากกันชัวร์จัดชัดเจนต้อง TepLucifer เท่านั้นสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายต้องขอขอบคุณสโบสปอร์ตครับเว็บตรงสโบมั่นคงทางการเงินครองแชมป์อันดับหนึ่งของเอเชียสมัครสมาชิกวันนี้รับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจแอดไลน์ เอส เอส ซี แปดแปดแปด